สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวเอาใจคนรักกระบะ Isuzu นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะ เป็น Isuzu X-Series นะคะ Space Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะคะ รถสวยๆ สีแดงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu X-Series นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ โลโก้นะคะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แต่งสเกิร์ตให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ ขวัญใจนะคะ ใครที่กำลังมองหา All New นะคะ แนะนำคันนี้เลยสวยมากๆเลยนะคะ จัดทรงหล่อๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ ยังคงอยู่ในสภาพที่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ คันนี้นะคะติดสเกิร์ตให้รอบคันแบบนี้เลยนะคะ เป็น Space Cab นะคะ มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะ สีนี้นี่หายากมากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่งทรงหล่อนะคะ แบบแบบนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังของ Isuzu X Series นะคะ สวยใสไม่มีที่ติเลยนะคะ จัดทรงหล่อๆให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ท่อไอเสียนะคะ แต่งปลายท่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นี่พร้อมจบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ ภายใน X Series คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าหล่อมากๆเลยนะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ภายในแต่งสไตล์ X Series นี่หล่อสุดๆ หล่อจัดๆเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะแคปนะคะ เบาะนะคะ จะเป็นสไตล์ของ X Series เลยตัดดำแดงเลยนะคะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ยังคงอยู่เดิมๆเลยนะคะ เครื่องไม่ช้ำนะคะ คานหน้าน็อตเม็ดอาร์ตฝากระโปรงนะคะ ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ และที่สำคัญออกรถกับเรานะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สำหรับ Isuzu D-Max X Series นะคะ Space Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด งวดละประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ แถมฟรีค่าประกันภัยปสองบวกนะคะ ค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เรียกได้ว่าออกรถจบทุกอย่างเลยนะคะแถมฟรีนะคะ ค่าประกันภัยปสองบวกนะคะ ค่าโอนค่าจัดนะคะ ผ่อนเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหา X Series นะคะ แนะนำที่รถบ้านสมชายเลยนะคะ สามารถส่งเอกสารเข้ามาให้เราตรวจสอบเบื้องต้นก่อนได้นะคะ เอกสารง่ายง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ติดต่อเรานะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ อย่าลืมติดตามเรานะคะทางช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ช่อง TikTok ด้วยนะคะ และคันนี้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ออกรถร้อยเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจ Isuzu All New นะคะ แนะนำเลยนะคะ ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ฝากคุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ